เจ้าตัวเล็กผล็อยหลับไปตอนเรากำลังบินผ่านบริสโตล <laughs> อย่าทำเขาตื่นล่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและเนื่องในวันพ่อนี้เราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจกันเกี่ยวกับพ่อกันหน่อยครับที่ในตอนนี้กำลังแอบมีประเด็นเล็กๆอยู่ว่าทำไมแฮกริดถึงเหมาะที่จะเป็นพ่อที่ดีที่สุดของแฮร์รี่พอตเตอร์ เรื่องราวนี้นะครับถูกเขียนขึ้นใน Wizarding World ครับซึ่งตัวของผมเองนั้นค่อนข้างจะสนใจอยู่พอสมควรเลยครับและถ้าเพื่อนๆคิดยังไงคิดว่าใครเหมาะสมหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งแฮกริดเป็นคนที่พาแฮร์รี่ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหลังจากที่พ่อแม่ของเขาตายในคืนอันน่าสยดสยองที่โวลเดอมอร์สังหารหมู่ครอบครัวพอตเตอร์แฮกริดคือคนที่พาเจ้าหนูน้อยแฮร์รี่เข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเขาแสดงถึงความห่วงใยกับเด็กคนนี้มากๆอย่างที่เราได้รู้กันครับในภาคแรกเมื่ออัลบัส ดัมเบิลดอร์แยกแฮร์รี่จากมือของแฮกริดไปครับและทิ้งแฮร์รี่ไว้ที่บ้านของเดอร์สลีย์อันที่จริงแล้วแฮกริดไม่ได้ต้องการแยกจากแฮร์รี่เลยแม้แต่น้อยครับเขาไม่เพียงแค่ร้องไห้นะครับแต่เขากลัวมากและกังวลมากๆเลยครับเหมือนกับผู้เป็นพ่อครับที่ต้องทิ้งลูกเอาไว้เพียงลำพังนั่นจะทำให้เรารู้สึกไปถึงความสะเทือนใจของแฮกริดที่ต้องจากแฮร์รี่ไป อันดับที่สองแฮกริดพาแฮร์รี่เข้าสู่โลกเวทมนต์ วันที่แฮร์รี่นะครับเขารู้ว่าเขาเป็นพ่อมดนั่นคือครั้งแรกครับในชีวิตของเขาที่รู้ว่าสิ่งวิเศษและปาฏิหาริย์มีอยู่จริงและแน่นอนครับคนที่บอกแฮร์รี่ก็คือแฮกริดแฮกริดบุกไปที่กระท่อมบนโขดหินและมอบเค้กวันเกิดให้กับแฮร์รี่ชิ้นแรกนั่นเป็นชิ้นแรกในชีวิตของแฮร์รี่ครับซึ่งนั่นวิเศษมากๆนั่นยังไม่นับการที่เขาพาแฮร์รี่ออกจากขุมนรกสู่นรกที่ยิ่งกว่า แอบไม่ใช่ไม่ใช่สู่โลกเวทมนต์และหลังจากนั้นนะครับมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าแฮกริดคือพ่อของแฮร์รี่จริงๆทั้งพาแฮร์รี่ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนก่อนเปิดเรียนหนังสือต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับหน้าที่พวกนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่เพียงแต่ในกรณีของแฮร์รี่คือแฮกริดครับเขาพาแฮร์รี่ไปที่ตรอกไดอากอนเพื่อซื้อของที่ต้องการหนังสืออุปกรณ์การเรียนต่างๆรวมไปถึงไม้กายสิทธิ์ของเขาด้วยและยังซื้อเฮดวิกนกแสนรักของแฮร์รี่อีกด้วยครับ อันดับที่สาม แฮกริดไม่เคยลืมวันสำคัญของแฮร์รี่เลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาครับแฮร์รี่ไม่เคยคาดหวังอะไรเลยเรื่องของขวัญทั้งวันเกิดและวันคริสต์มาสอย่างมากก็คือถุงเท้าเก่าๆของเวอร์นอนนั่นแหละครับแต่แล้วเมื่อเขาเจอกับแฮกริดแฮกริดไม่เคยมีสักวันเลยครับที่จะลืมเขาให้ความสำคัญกับวันของแฮร์รี่เสมอนั่นยิ่งพิสูจน์ได้เลยครับว่าแฮกริดรักแฮร์รี่และใส่ใจแฮร์รี่มากๆอันที่จริงแล้วนะครับสำหรับแฮกริดไม่ว่าจะวันไหนก็เป็นวันของแฮร์รี่เสมอครับ อันดับที่สี่แฮกริดกล้าที่จะสอนแฮร์รี่ในสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดในช่วงวัยกำลังโตของเราพวกเด็กวัยรุ่นช่วงนั้นนะครับจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยครับไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่และเอาแต่ใจกันมากๆแน่นอนครับเรื่องนี้รวมไปถึงเจ้าแว่นคนนี้ด้วยเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามีช่วงหนึ่งครับที่แฮร์รี่งี่เง่าแบบสุดๆไปเลยอย่างตอนภาคสามครับนักโทษแห่งอัสคาบันพวกรอนและแฮร์รี่ไม่คุยกับเฮอร์ไมโอนี่เลยครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องไม้กวาดไฟโบลต์ตอนนั้นนะครับแฮร์รี่ทำตัวค่อนข้างแย่ครับและแฮกริดก็ทำหน้าที่ในส่วนตรงนี้แทนผู้เป็นพ่อของแฮร์รี่ซึ่งเขาพูดถึงการกระทำที่ไม่ควรของแฮร์รี่ครับสอนแฮร์รี่เรื่องหน้าที่ของคนเป็นเพื่อนแน่นอนครับตลอดเวลาที่ผ่านมาแฮกริดเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากสักเท่าไหร่ครับแต่เวลาแบบนี้ครับเราได้รู้แล้วครับว่าแฮกริดกล้าที่จะสอนแฮร์รี่ในสิ่งที่ไม่ควร อันดับที่ห้าเขาจะอยู่เคียงข้างแฮร์รี่เสมอและตลอดไป พ่อแม่ทุกๆคนครับจะคอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุนลูกของตนเองเสมอและจะช่วยเหลือเขาอย่างสุดความสามารถและในพื้นที่ตรงนั้นแฮกริดจะยืนเคียงข้างแฮร์รี่เสมอถ้าวันหนึ่งในการแข่งขันควิดดิชไม่มีใครไปเชียร์แฮร์รี่พอตเตอร์ในสนามเลยโปรดจงรู้เอาไว้ครับแฮกริดจะยืนตรงนั้นอยู่เสมอ และเขาก็พร้อมจะตะโกนอย่างสุดเสียงเพื่อให้แฮร์รี่มีกำลังใจในการแข่งขันต่อไปรวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับมังกรในภารกิจของแฮร์รี่ด้วยครับตอนนี้เขาเป็นตัวแทนในการแข่งการประลองเวทไตรภาคีแน่นอนครับมันทำให้แฮกริดกังวลใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลยครับกับการรับมือกับมังกรและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับแฮกริดพร้อมจะเชื่อใจแฮร์รี่และสนับสนุนแฮร์รี่มาโดยตลอดครับเรื่องการโค่นล้มเจ้าแห่งศาสตร์มืด อันดับที่หกแฮร์รี่ได้รับการต้อนรับเสมอที่กระท่อมของแฮกริดเมื่อแฮร์รี่ไปที่ฮอกวอตส์เขาย่อมรู้เสมอเลยครับว่ากระท่อมของแฮกริดจะเป็นหนึ่งที่ที่สามารถเป็น safe zone ให้กับแฮร์รี่ได้เสมอครับแฮร์รี่สามารถไปอยู่ที่นั่นได้ทุกเมื่อทุกเวลาเมื่อไปถึงที่นั่นแฮร์รี่เขาจะได้รับน้ำชาสักถ้วยเสมอและอย่างที่บอกไปครับเวลามีเรื่องอะไรเดือดร้อนแฮร์รี่ก็สามารถไปหาแฮกริดเพื่อขอให้เขาช่วยเหลือได้เสมออย่างตอนที่รอนอ้วกเป็นทากครับอย่างที่เรารู้ครับแฮกริดอยู่ที่นั่นและพร้อมจะต้อนรับเสมอแฮกริดเขาพร้อมจะดูแลแฮร์รี่และเขาพยายามเท่าที่เขาทำได้ให้คำแนะนำและข้อมูลหากแฮร์รี่ต้องการ สำหรับส่วนตัวของผมเองแล้วนะครับ บทความที่พูดมาผมค่อนข้างอินนะครับเพราะเข้าใจอารมณ์ความรักที่แฮกริดมีให้กับแฮร์รี่มากจริงๆและเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกันแต่ถึงยังไงครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ